คืออย่างนี้ถ้าเทียบแล้วกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนี่ที่เห็นอยู่ตามสื่อที่เขาออกมานี่ จั่งใดก็คิดว่าสู้ลุงตู่บ่ได้ เพราะว่าลุงตู่ที่เคยผ่านมานี่ หนึ่ง เรื่องคอร์รัปชัน เรื่องกินเรื่องโกงเพิ่นบ่มี แต่ถ้ากับผู้อื่นนี่ที่ผ่านมานั่น โอ้ย มีแต่โกง มีแต่กิน บ่ได้ว่าจำนำข้าว บ่ว่าจักอีหยังต้องเป็นอีหยังมื้อหนึ่งมื้อนืด โดยเฉพาะภาคอีสานเฮานี่เป็นหลงใหลคักขนาด อันผู้เขาโกงเขากินนั่นน่ะ ผู้เขาซื่อสัตย์สุจริตอีหลีน่ะ บ่อยากเรียกเขา จักว่าเป็นจั่งใด เป็นตาเงินงอหม้อแตกอยู่คือกันเด้อต่อไป ฉะนั้นเมื่อเทียบกันเบิ่งแล้วก็คิดว่าเรียกลุงตู่นั่นแหละ ซึ่งแล้วเพิ่นเป็นคนดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ บ่กินบ่โกง บ่คอร์รัปชัน เพิ่นก็สิพาเฮ็ดให้บ้านเมืองเฮาเจริญรุ่งเรือง แม้สวัสดิการที่เพิ่นเคยให้อย่างช่วงโควิดจั่งซี้ มันสิมีที่ใดมาซอยคนได้ 15,000 ให้ซื่อๆ ว่าซั่น แม้แต่กองทุนสวัสดิการของผู้เฒ่าผู้แก่แน่ สวัสดิการของรัฐแน่จั่งซี้ ก็ได้กินอยู่สู่ดูสู่เดือน น้ำปูน้ำปลานี่แทบบ่ได้จกเงินเจ้าของซื้อว่าต่อไป ก็ได้แต่รัฐบาลเพิ่นมาซอยว่าต่อ ถ้าเฮาได้ผู้อื่นนี่มันสิเป็นจั่งซี้อยู่บ่ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องคิดเบิ่งคักๆ ให้ถี่ถ้วน ภาคอีสานเฮาก็อย่าไปงมงายหลงใหลมากเกินไปหลาย ให้ถ่องแท้ ให้คิดเอาลึกๆ คิดโดนๆ คิดนานๆ คิดถึงอนาคต อย่าคิดว่า 400 500 เขามาให้มื้อเลือกตั้งแล้วก็จบไป เพราะนั้นเขากินเขาโกงเท่าใดก็ซ่างเขา จั่งซี้เฮาบ่แม่น เฮาต้องเอาใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจใหม่ บัดนี้พยายามศึกษาหาคนดีเข้ามาปกครองบ้านเมือง บ้านเมืองเฮาก็เจริญ ครอบครัวเฮาก็เจริญ มันก็เกื้อกูลกันไปทุกผู้ทุกคน ก็ขอฝากไว้นำเด้อ เบอร์ 22 ลุงตู่ มั่นใจคักแล้วละ อีหลีอีหลอ เอา ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ละ